แกดูแลอยู่ที่เนี่ยดูแลช้างตั้งแต่ปีสามพันห้าร้อยสามแปดตั้งแต่ช้างไปตกเหวนรกอะค่ะ
พี่ชาลีเห็นอุโมงค์ไหมครับ
ครับ
เห็นไหลทางไหม
อืม
วิธีการสร้างนะวิธีการสร้างแนวความคิดนะสะพานก็เหมือนกันอุโมงค์ก็เหมือนกันเวลาเขาออกแบบเขาออกแบบสองเลนแต่ไหลเนี่ยสองเมตรห้าสิบ ข้างหน้าหนึ่งเมตรถึงเป็นสามเมตรห้าสิบนะครับแต่เวลาพอแล้วถนนที่เราวิ่งเนี่ยคือเลนละสามเมตรห้าสิบ เวลาขยายถนนเป็นเป็นหกเลนนะพี่ไปสามกับสามนะเขาก็ตีเส้นใหม่ครับก็คือไม่ต้องทำใหม่เลย
อืม ครับ
แต่จะไม่มีไหลทางละ
นี่น้ำมันมาจากตรงนี้ใช่ไหมพี่ถนน
มาหมดเลยครับ
มา
ไหลมาตรงนี้เต็มไปหมดเลย
ข้างบน แล้วมันก็ล้นเข้าตรงช่องฝามือ
ใช่
ที่มันเข้าเพราะว่ามันถูกบังคับอยู่นี่ไง
มันไปไหนไม่
อืม
มันไปไหนไม่ได้มันถูกบังคับที่มันพังผมว่าอาจจะ
ได้
นี่ไงมันมีภูเขาอยู่
ถูก อาจจะถูกพังกำแพงให้น้ำระบายออกก็ได้ครับเพราะน้ำไปอั้นอยู่ในอุโมงค์จริงๆเนี่ยพื้นที่ราบตั้งเยอะผมก็สงผมนึกไม่ออกมันท่วมยังไงเพราะว่าพื้นที่ราบมันตั้งเยอะเพียงแต่ว่าน้ำมันไปถูกบีบอยู่ในอุโมงค์พอมันพังกำแพงออกน้ำก็ไปได้แล้วครับที่ว่า
น้ำ อืม
พอข่าวเรารู้ตอนข่าวตอนเช้าเนี่ยตอนบ่ายก็เปิดวิ่งได้แล้วครับ